กลับเข้าสู่ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ในรอบชิงชนะเลิศค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วินาทีเราจะได้รู้กันแล้วค่ะว่าใครที่จะเป็นแชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง
เด็กๆทั้งสามโรงเรียนเลย เก่งหมดเลยโอ้โหผลงานผมว่าประทับใจใครก็แล้วแต่ได้เป็นแชมป์หรือไม่เป็นแชมป์ก็แล้วแต่คนไทยทั้งประเทศจะรักหนูๆทั้งสามโรงเรียน
รอบชิงชนะเลิศในวันนี้ คณะกรรมการมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆนิดนึงไหมคะ
อันนี้อยากให้ทุกคนได้ชื่นใจกับตัวเอง ไม่ว่าผลออกมาแล้วใครจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ก็ตาม อยากให้ชื่นใจตรงนี้ และเรื่องสุดท้าย หลังจากประกาศผลไปแล้ว มันมีภารกิจร่วมกันอย่างหนึ่ง ที่เราจะต้องเอาชนะด้วยกัน ทั้งตัวลูกๆ ทั้งสามโรงเรียน และก็ตัวครูกรรมการทั้งสามคน รวมไปถึงกองเชียร์และผู้เป็นกำลังใจของทุกฝ่าย นั่นคือภารกิจในการเอาชนะความรู้สึกตัวเอง โดยเฉพาะความรู้สึกที่ไม่สมหวังไม่ได้ดังใจ ยากกว่านี้เราก็เอาชนะมันมาแล้ว ขอให้ตั้งมั่นในหัวใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราจะต้องมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยให้ได้ และเอาชนะมันให้ได้ เพราะภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราทำมันสำเร็จแล้วก็คือการเอาชนะใจตัวเอง ก็อยากจะบอกลูกๆ แล้วก็ขออนุญาตเรียนไปถึงครูบาอาจารย์ทุกโรงเรียน และก็ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินนี่ไม่ใช่แค่ผู้ถูกตัดสินเท่านั้นที่ต้องทำหัวใจยอมรับมัน คณะกรรมการเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ลูกๆทั้งสามโรงเรียนถูกตัดสินโดยกรรมการเพียงสามคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะลูก แต่คณะกรรมการทั้งสามคนหลังจากประกาศคำตัดสินออกไปแล้วนี่จะถูกตัดสินโดยคนนับล้านที่ดูรายการนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ในการยอมรับมัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงด่าหรือเสียงชื่นชมก็ตาม แต่ครูก็ยังอยากย้ำว่าให้มองว่าผลของการแข่งขันมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากลูก มันเป็นแค่ผลแห่งเกม แต่สิ่งที่เราแสดงออกต่างหากที่มันยิ่งใหญ่ และเราได้ชัยชนะไปพร้อมๆกันอยู่แล้ว สู้ต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ยากกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
ครับ
วันนี้ผ่านใจตัวเองให้ได้เท่านั้นเองค่ะ
กว่าจะผ่านไปได้มันไม่ง่ายเลยนะวิ
คราวนี้ขอเป็นคุณครูผู้อยู่เบื้องหลังของน้องๆค่ะ
ครับ
ทั้งสามโรงเรียนด้วยค่ะ ขอเชิญโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะคะ
พวกเราได้ให้กำลังใจมาฝึกซ้อมโดยคุณครูนะครับก็ทุ่มเทเสียสละทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่ให้เด็กมาเข้าค่ายในการฝึกซ้อมเป็นเวลายาวนานนะครับแล้วก็แม้แต่สิ่งที่พวกเราขาดแคลนแต่พวกเราก็ได้กำลังใจจากผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้พวกเราถือว่าได้ทุ่มเทสุดชีวิตแล้ววันนี้ลูกๆทุกคนเก่งทุกคนถึงแม้ว่าจะได้ไม่ได้ที่หนึ่งไม่ได้แชมป์วันนี้แต่ทุกคนก็เป็นที่หนึ่งในใจของคนทั่วโลกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ โรงเรียนเชียงกรมวิทยาค่ะ
สำหรับคนตัวเล็กๆเชียงกงพัทยาอย่างเรานะครับเรามาถึงตรงนี้เนี่ย มันประสบความสำเร็จมากครับ มากๆเลยครับและมันทำให้ความฝันของผมที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าเป็นจริงครับเป็นจริงแล้วแต่มันจะ
ครับ
สำเร็จไม่ได้เลยครับถ้าผมไม่มีน้องนักเรียนชุดนี้ครับที่อยู่เคียงข้างกันมา นอกจากน้องนักเรียนแล้วผมก็ยังต้องขอขอบคุณคณะครูในโรงเรียนนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับผอ.ของผมครับผอ.เป็นคนที่สู้สู้สู้แล้วก็สู้จริงๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ฟังครูพูดแล้วมันต้องขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ
ผลักดันและให้โอกาสนะคะ
ครับ
อย่างเต็มที่ ขออนุญาตเชิญคุณครูนะคะโรงเรียนยุพราชค่ะ
ประโยคแรกที่ได้อู้ในชิงช้าสวรรค์กับละอ่อนที่ปามาวันนั้น เมื่อแข่งขันเสร็จ ครูได้บอกกับละอ่อนว่าชื่นใจ วันนี้ก็จะบอกเหมือนเดิม ทุกครั้งที่แข่งเสร็จครูชื่นใจ เพราะว่า มากกว่าผลการแข่งขันละอ่อนได้ประสบการณ์ ละอ่อนได้มิตรภาพที่ดีขอขอบคุณโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการ กรรมการสถานศึกษาทุกท่านที่สุดขอขอบคุณ ละอ่อนค่ะ ที่อยู่สู้ และก็อดทน ก้าวผ่านปัญหาต่างๆมาด้วยกันผลจะออกมาเป็นอย่างไร อย่างน้อยๆวงดนตรีทุกโรงที่มายืนบนนี้ ก็ได้ประกาศศักยภาพแล้วว่า ละอ่อนไทยไม่ได้แพ้ไผเลย ขอบคุณนะเจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบ ตื่นเต้นฮะ
ตื่นเต้นค่ะหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ
ครับผมผมจะเริ่มประกาศจากโรงเรียนที่ได้เป็นรองแชมป์อันดับสองก่อนเลยนะครับ นะฮะและรางวัลรองแชมป์อันดับสองชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสองได้แก่ โรงเรียน เชียงกลมวิทยาจากจังหวัดเลยครับ เป็นรองแชมป์อันดับที่สองนะครับ เก่งมากแล้วลูก
เก่งมากค่ะเก่งมาก
เก่งมากแล้วครับ ผ่านมาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว เอาละครับ และชื่อโรงเรียนที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ คือโรงเรียนที่ได้แชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะได้รับถ้วยพระราชทานและทุนการศึกษาอีกหนึ่งล้านบาทนะครับ ส่วนโรงเรียนที่ไม่ได้ เอ่ยนามออกมา นั่นคือจะได้เป็นรองแชมป์อันดับหนึ่งนะครับตอนนี้รายชื่อ อยู่กับผมแล้วนะครับและโรงเรียน ที่เป็นแชมป์ของชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ โรงเรียน ประโคนชัยวิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นแชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ครับ และนี่คือความสำเร็จของประโคนชัยจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทำให้เราประทับใจที่สุด และโรงเรียนที่ได้อันดับที่สองนะคะ คือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
น้องเค้ก เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ เป็นแชมป์ของชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง
ก็พวกเรามายืนจุดจุดนี้ได้ก็เกินความคาดหมายของพวกเรามากๆแล้วค่ะ อยากขอบคุณคุณครูทุกท่านค่ะ ขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ พวกหนู นำถ้วยกลับไปให้ชาวบุรีรัมย์แล้วก็ชาวประโคนชัยได้แล้วนะคะ
เรามาคุยกับ น้องโฟล์กกันก่อนดีไหม
ค่ะ
ครับผม
โฟกจ๋า
ค่ะ
วิพันธ์เชื่อว่าโฟกมีสิ่งที่อยากจะบอกออกมากับสิ่งที่เราทุ่มเทมาตลอดจนถึงณวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ครูทุกคนนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนที่ช่วยทำให้โชว์ของเราออกมาเป็นแบบนี้ พวกเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ทำให้ความเป็นลูกทุ่งมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่สุดแล้วพี่แผ่นขอน้องกันกันอีกคนได้ไหมคะเป็นตัวแทนของนักแสดงเนาะแดนเซอร์
ในวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่ายุพราชวิทยาลัยจะไม่ได้เป็นแชมป์แต่ว่า พวกเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆแล้วก็ ทั้งโรงเรียนที่ได้เป็นแชมป์แล้วก็ เชียงกลมทุกคนทำเต็มที่มากๆเชื่อว่าทุกคนเหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็ ทุกคนรักในสิ่งที่ทำเหมือนกันค่ะ อยากจะ ขอให้ ทุกคนทั้งคณะกรรมการคณะครูทุกโรงเรียน พ่อแม่ผู้ปกครองแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านของรายการชิงช้าสวรรค์ติดตามพวกเรา คอยดูพวกเราเติบโตไป อีกตลอดนะคะ
แน่นอนลูก
แน่นอนที่สุดค่ะ
พวกเราและคนไทยทั้งประเทศ กำลังจะดูหนูเจริญเติบโต ในอาชีพที่หนูรักวันนี้ลูกๆอาจจะเป็นแค่ต้นกล้าโอกาสหน้าลูกๆทุกคนลุงโน้ตเชื่อว่าพวกหนูคือป่าใหญ่
วันต่อๆไปเราอาจจะได้เห็นน้องๆที่อยู่ณตรงนี้กลับมายืนบนเวทีในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แบบมืออาชีพก็ได้
ครับ
และตอนนี้ค่ะขอเชิญแชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์ขึ้นรับถ้วยพระราชทานค่ะ และแชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง นะคะได้แก่โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พร้อมรับทุนการศึกษานะคะจากเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ หนึ่งล้านบาท และรองแชมป์อันดับหนึ่งนะคะจะได้รับทุนการศึกษาจากเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ห้าแสน บาทค่ะ
และรองแชมป์อันดับสองนะครับจะได้รับทุนการศึกษาจากเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ สามแสน บาท
วันนี้เต็มอิ่มมากๆค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่มอบโชว์ที่พิเศษที่สุด ยังอยากจะบอกกับอาเสมอว่าตั้งแต่ที่เรานั่งดูกันเหมือนเราไม่ได้มาดูการประกวดการแข่งขัน
ครับ
แต่เราได้มาดูโชว์ดีๆ ดูโชว์จากคนที่รักเพลงลูกทุ่งและถ่ายทอดออกมาในหลากหลายรูปแบบ ในหลากหลายเอกลักษณ์ของแต่ละโรงเรียน
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านคุณครูทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะ ครูเทียม ครูสลาและครูหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญนะคะ น้องๆทั้งสามโรงเรียนปรบมือดังๆให้ตัวเองเลยค่ะ
ขอบคุณมากลูก
สุดยอดจริงๆ